ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับพาไปดูภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้นะครับเป็นเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านทองทวีทรัพย์สาขา5แยกเกาะยอตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชหมู่2ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลานะครับใกล้กับ5แยกเกาะยอนั่นแหละครับเหตุเกิดเมื่อช่วงเกือบ9โมงเช้าของวันนี้นะครับ ชายคนนี้ครับเป็นคนร้ายเข้ามาทำทีขอซื้อทองในร้านทองแห่งนี้ครับซึ่งตอนนั้นมีพนักงานขายผู้หญิงอยู่2คนผู้หญิงพนักงานก็ไหวพริบดีครับดูท่าทางแล้วนี่ มันแปลกๆครับก็เลยบอกพี่ๆถอดแมสออกก่อนนะครับคนร้ายก็ขอดูทองเส้นละ5บาทแล้วก็4บาทครับแต่ว่าพนักงานดูท่าทางแล้วไม่ค่อยน่าไว้วางใจครับก็เลยหยิบทองเส้นละบาทไปให้ครับก็ตามภาพนี่นะครับคนร้ายก็เอาไปขยำขยำขยำแล้วก็ทำทีพูดโน่นพูดนี่ขอดูอีกเส้นหนึ่งอะไรแบบนี้ครับนี่ดูให้ดีนะครับ นี่ทำทีผู้ต้อง พนักงานก็ขอสร้อยคืนนะครับถ้าจะเอาอีกเส้นหนึ่งก็ขอ คืนก่อนเส้นนี้คนร้ายดูครับไม่ยอมครับยังขยำขยำขยำแล้วมันจะขยำเนี่ยแม่ทองลอกหมดครับนี่ชี้แล้วอันขอดูอีกเส้นหนึ่งอ่ะขอดูอีกเส้นหนึ่ง พนักงานขายก็ หยิบเอามาให้ดูนะครับตอนนี้ถ้ามันแปลกๆไม่ค่อยดีนะครับดูครับพนักงานก็ไม่ค่อยจะให้จับแล้วครับแต่ก็ยังดึงเอาไปถือไว้ครับ เสร็จแล้วไงต่ออ่ะ ดู แล้วก็พนมมือยกมือไหว้งามๆหนึ่งครั้งบอกว่าขอนะเส้นนี้แล้วก็เดินออกไปกับรถจักรยานยนต์หนีหายไปเฉยเลยครับโอ้โห ครับนี่ออกไปง่ายๆเลยครับแต่ดูท่าทีคนร้ายแล้วไม่มีอาวุธนะครับและก็ไม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายพนักงานนะครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่าย2โมงที่ผ่านมาเนี่ยครับทางตำรวจกองปราบกองกำกับการ6กองบังคับการปราบปรามครับซึ่งเป็นชุดที่เพิ่งสำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรสืบสวน 5G ของผบ.ตร.มาสดๆร้อนๆเลยครับและลงมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาค 9 ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาครับสามารถติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับชื่อว่าจีรศักดิ์หรือว่าแมวครับอายุ 29 ปีครับแม่ชื่อนี่เหมือนกับนักร้องร็อกเกอร์ของไทยคนหนึ่งเลยครับแมวจีรศักดิ์ครับชื่อเหมือนกันได้เลยครับโดยแกะรอยตามไปจับได้ที่บ้านพักในตำบลเกาะยอนะครับพร้อมของกลางสร้อยคอทองคำที่ ขโมยไปนะครับ ซึ่งสวมไว้ที่คอและก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนจับและก็คำรับสารภาพของแมวจิรศักดิ์คนนี้กันครับ ดูเอาเองดีกว่านะครับ แล้วจะเข้าใจครับ ตัวพ่อบรรยายไม่ถูกเลยครับ รวมทั้งไปดูภาพตอนทำแผนกันนะครับ และเสียงของพันตำรวจเอกภูวราแก้วภารัตน์กผู้การสภ.เมืองสงขลาพูดถึงคดีนี้กันนะครับ
ไต้ที่ว่าโควิดเป็นตั้งแต่ไอ้
อ๋อ
ไปจีนพี่
เส้นนี้ไหมหน่อยเส้นนี้ไหมหน่อย
เส้นนี้ใช่ไหม แล้วไหนตาใครเดี๋ยวน้องว่า
เนี่ยพี่
อ๋อไม่ใช่โอเคที่นึงเอา
โอเค
เข้าไปให้ย่าง
เดี๋ยวพาไป
ยกขึ้นแม่เดี๋ยวมาอธิบายว่าอะไรน้องทำอะไรมา
เดี๋ยวพาไปชี้เสื้อผ้าก่อน
ไม่ต้อง
ชี้เสื้อผ้า
เอาตัวทับมา
เสื้อผ้ามารถชี้รถ
นี่เสื้อหรือกางเกงไหนกางเกง
กางเกง
ไม่ยาวไม่ถ้าบ้านน้องมาเดี๋ยวตัวนี้ไง
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเลยชาวเราจะไปข้อโควิดนะ
ที่ไปขอโควิดอะ
เดี๋ยวเธอบ้านน้องมาเดี๋ยวแวะอาบน้ำให้คน
อ๋อแมวโทษบ้านน้องเหรอไปเอาบ้านน้องไป
เกงก่อน
มาเดี๋ยวแม่มาอธิบายให้น้องให้อยากเข้าใจมั้ย
ครับผมสวัสดี
โควิด
น้องเขาหวังดีไป
ได้
ขอโควิดให้
ปิดได้จะไปประมาณ100 วันเล็กนะที่แมวเราปฏิบัติ
ครับ
จากหลวงปู่ทวดเกียบน้ำที่ได้จืด
ครับถึง
ซอยเส้นนี้
เส้นนี้เลยเดี๋ยวแม่อธิบายเดี๋ยวแม่อธิบาย
ซึ่งกาแมวทำงานอย่างตีกงประชาชนกงประชาอยู่ว่านะ
ครับ
กงเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับ
ซึ่งแมวก็ไม่รู้นึกแมวก็ไม่รู้นึกปฏิบัติหรือ จุ่มไปก็เนี่ยหลวงโควิดนี่แหละจากหลวงปู่ทวด เดินทางมาแต่ละจังหวัด
แล้วถึงเลยชาปึ๊บปั๊บพอแมวไปค้อแล้วใช่ไหมถึงเสร็จไปร้านทองเดี๋ยวแมวไปเอาทองกันแมวไปบันผือ
แมวก็ไปบ้องน้องก็ว่าแมวก็เหล่ทองนะ
ก็เลยทองถึงแมวก็เลย
แมวก็ว่าแมวก็ทอง
ถึงแมว
บาทนะถึงแมวก็ขอบคุณครับแมวก็ไหว้นะ
แมวขอบคุณใจ
คุณใจ
อ๋อขอบคุณใช่ไหมอ๋อแค่นั้นอ๋อ เอาครับพนันก็ตามนั้นนะแม่นะเดี๋ยวแม่ไปเอาผ่าผีเบี้ยวกางเกงดิ
นี่รถคันนี้ไหม
รถคันนี้แหละคันนี้แหละ
อ๋อ
ไปเอากางเกงก่อนครับ
ลองเดี๋ยวให้มา
ได้
แล้วน้องซื้อเลยนะ
แมวจีจุดละคร น้องแมวจีเลย แมวจีตรงจีเลย โอเค ผู้จัดการออกมานี่ดิ แม่ โอเค เอาพี่ออกดิ แม่ยืนปกติเลยยืนปกติเลย อ้าวโอเค โอเคกลับถึงตรงแมว ออกจาก ถึงนะครับเราจะนั่งนี่ใช่ไหม โอเคเอาไป เข้าไปที่ร้านที่ครับ แมวหันมานี่แมว ชี้รถเลยชี้ที่รถเลยน้อง หันมานี่กันน้อง โอเค ถึงน้องชี้ไปที่ร้านครับเวลานี้ใช่ไหม
แมวขโมยทองมาทำอะไรอ่ะ
พอไม่ได้ก็ตากไข่กับกล้องเงินเหลือตากไข่ตั้งแต่โควิดนั่นแหละ
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เนื่องจากเมื่อเช้านะครับเวลาประมาณสัก 8:40 นะครับมีเหตุชายก่อเหตุนะครับเข้ามาทำทีจะขอซื้อทองนะครับแล้วก็ขอดูทองประมาณ5 บาทแต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ย มีสัญชาตญาณนะครับก็คือให้ดูทีละบาทนะครับแล้วก็มันก็จะขอดูอีกเส้นหนึ่งเจ้าของร้านก็เลยให้ของเก่าคืนมาก่อนทองเก่าคืนมาปั๊บก็ให้ไปเส้นหนึ่งแต่ว่าพอดูปั๊บก็ยกมือไหว้เจ้าของร้านแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยครับ
สาเหตุที่ว่าเขาได้กระทำนี้เพราะอะไรครับ
อ๋อเพื่อความคึกคะนองครับเป็นของวัยรุ่นครับคึกคะนอง
ไม่เราถึงจับผู้ต้องหาได้เร็วอะไรครับเรามีมาตรการ
เนื่องจากว่าต้องขอบคุณทางเจ้าของร้านนะครับตอนที่เขาเข้ามาซื้อทองเนี่ยเจ้าของร้านให้ถอดแมสพอถอดแมสปั๊บเรามีกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพแล้วก็จากการตรวจสอบเส้นทางคนร้ายหลบหนีปรากฏว่ามุ่งหน้าไปทางเกาะยอทางฝ่ายสืบสวนของสภ.เมืองของกองปราบปรามนะครับก็เลยร่วมกันทั้งสองทีมนะครับลงพื้นที่เกาะยอแล้วก็ไปถามชาวบ้านเวรละแวกใกล้เคียง ก็สืบทราบว่าโอเคนายนี้อยู่บ้านหลังดังกล่าวก็เลยไปเอาตัวมาได้ครับ
ตอนเขาจับกุม